รีวิว Business Class การบินไทย Royal Silk สุวรรณภูมินาริตะ ครั้งแรกในชีวิตเป็นยังไงไปดูกัน พอถึงสนามบินแล้วก็จะมีโซนเช็คอินพิเศษสำหรับชั้น Business Class แล้วก็จะมี Fast Track ด้วย สิบ นาทีผ่านตมเลย เข้ามาที่เราการบินไทยแล้วสีม่วงสวยมาก แล้วก็มีนี่ขนมจีบของโปรด และขาดไม่ได้ข้าวต้มมัดการบินไทย มื้อเช้าๆแบบนี้ก็ต้องเป็นโจ๊ก อ้อลืมบอกเราบิน flight เช้านะ แล้วนี่ก็อาหารเป็นพวก breakfast แล้วก็ขนมไทย อุ้ยน่ากินมาก นี่เซลฟี่ในห้องน้ำสักหน่อย นี่ก็เป็นบรรยากาศในเรานะคะ เดินออกมา สิบเก้า ก็คือถึง gate เลย นี่ถึงแล้ว แล้วเราก็เดินลงไปเลย และแน่นอน
Number one Royal First Class Royal Orchid Plus Platinum.
Business Class ขึ้นเครื่องก่อนใครเลย และถึงแล้ว seat ของเราเราได้ สิบสอง บี นะ โดย flight นี้นะจะบินด้วย Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด สามร้อย อี อาร์ แล้วพี่แอร์ก็เริ่มเสิร์ฟ Welcome Drink เป็นชามะขาม แล้วนี่ Amenity Kit จากแบรนด์สิริวัณณวรีนะคะ มียาสีฟันมาวิส มี hand cream มี lip balm แล้วก็มีสเปรย์ระงับกลิ่นกายนะคะ แล้วก็มีแปรงสีฟัน มีที่อุดหูอยู่ข้างในลายกระเป๋าน่ารักมาก แล้วก็มีที่ปิดตาด้วยนะ นี้เรามาเช็คห้องน้ำสักหน่อย และนี่ก็เป็นเมนูของวันนี้นะคะ เราจะได้ทั้งหมด สอง มื้อนะ ตื่นเต้นน่ะ เราก็นี่เรากำลังรอ take off นะคะ มี slipper ให้ใส่ เหยียดขาสบาย มีปุ่มกดจอใหญ่มาก นี่เครื่อง take off แล้วตื่นเต้นมากเลยอ่ะ ครั้งแรกเลยเนี่ย เราก็นี่เสิร์ฟแล้วค่ะ breakfast มื้อเช้า appetizer นะคะ ก็เป็นผลไม้ แล้วนี่จะขาดไม่ได้เลย signature ของเขาปาท่องโก๋การบินไทย ทุกคนอยากจะบอกว่าการบิน business class มันคือฝันของเราตั้งแต่เด็กเลยนะ วันนี้เราทำตามความฝันสำเร็จแล้วว่ามันภูมิใจมาก แล้วก็มาที่main course นะคะ
เราเลือก choice เป็นสเต็กเนื้อซี่โครงออสเตรเลียวากิว ย่างซอสพริกไทยดำ เสิร์ฟพร้อมมันฝรั่งอบสมุนไพรและมะเขือเทศย่างค่ะ
อร่อยมาก กินเสร็จแล้วก็ล้มตัวนอน ทุกคนเราเพิ่งได้สัมผัสการนอน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาบนเครื่อง มันสบายอย่างนี้นี่เองอะ กินนอนเสร็จแล้วเราก็ตื่นมากินอีกแล้ว พี่แอร์เสิร์ฟเก่งมาก แล้วนี่ที่เราชอบที่สุดใน flight นี้เลยก็คือ ชาไทยเฉาก๊วยการบินไทย ทุกคน คือแบบมันที่สุดแล้ว อยากจะไปกินทุกวันเลย อยากให้หน้าปากซอยมีขายมากเลยอะ มันอร่อยมาก อร่อยจนแบบพี่แอร์คะ หนูขออีกแก้วนี้ พี่แอร์เอามาเสิร์ฟอีกแก้วหนึ่งเลยอะ คือมันอร่อยจริงๆทุกคน อยากให้ทุกคนลองนะ มันอร่อยมาก
แล้วพี่แอร์ก็เสิร์ฟมื้อที่สองอีกแล้วทุกคน มื้อนี้เป็นเนื้อปูก้อนทอดสไตล์แมรี่ ราดซอส lemon caper เสิร์ฟพร้อมสลัดคีนัว แล้วเราก็ขอแชมเปญมาด้วยนะ
โอ้ยฟินมาก บอกเลยทุกคน เนื้อปูนี่กัดแล้วแบบหนึบมากนี่มีช็อกโกแลตของกาลเวลานะคะ
แล้วก็
ตบท้ายของหวาน เราก็ได้เวลา land แล้วอะทุกคน เป็นหกชั่วโมงที่ไม่อยากให้ผ่านไปเลยอะ ความสบายมันเป็นอย่างนี้นี่เองอะ
แล้วนี่สุดท้ายเราได้รับกระเป๋าก่อนใครด้วยนะ ไม่ต้องมา